สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้อยู่กับทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติเช่นเคย วันนี้ฟุตบอลที่ลงเตะและที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีลาลิก้าสเปน แล้วก็ลีกวันอังกฤษตามด้วยโคลัมเบียดิวิชั่นหนึ่ง แล้วก็ซูเปอร์ลีกาอาร์เจนตินานะครับ อยากดูคู่ไหนสามารถกดรีได้เลยนะครับ นาทีหรือวินาทีมีบอกอยู่ใต้คลิป พี่เป็นกำลังใจให้ผม ผมเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมครับ และแนวทางก็จะมีมาให้กัน หก คู่เน้นๆนะครับ ในส่วนของวันนี้คู่แรกบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่า คู่ที่สองเลตันโอเลียนพบกับสตีฟเนส คู่ที่สามอองเซ่กาดาสพบกับลาเนลอส เอฟซี คู่ที่สี่อเมริกาเดกาลีพบกับโบยากาซิโค ส่วนคู่ที่ห้า ซี เอ อันโดซิวีพบกับยูเนียนเดอซานตาเฟ่ และคู่ที่หกบาราคัตพบกับเอสตูเดียเตสลาพาต้าครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งทางทีมงานทีเด็ดบอลสเต็ปเนี่ยได้มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับเฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้นสามารถแอดบ้านเขียวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือกดไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์มาว่า แอท ที ซี หนึ่งหกแปด มานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ฝากแลกรับสิทธิ์ทันทีครับมีของรางวัลมากมายเช่นเสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือไทยลีกเกรดพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้ใส่แล้วไม่คันแน่นอนเสื้อทีมโปรดที่คุณอยากได้เราก็มีให้ครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ทางเราก็มีแจกกันตลอดทุกเดือนแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมพิเศษประจำวันนะครับกับการทายผลสกอร์บอลสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะสำหรับคืนนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่ของบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่าใครที่มั่นใจหรือพอตัวคิดว่าตัวเองแม่นหรือดวงดีเนี่ยสามารถเข้าไปทายกันได้เลยแล้วเรายังมาแลกเปลี่ยนความรู้หรือแท็กติกทีมฟุตบอลกันได้ด้วยในกลุ่มนะครับแอดมินน่ารักเซียนบอลแล้วก็เฮฮารับรองในกลุ่มแนวทางมีของดีๆเพียบแถมถ้าทายถูกเนี่ยรับทันทีเครดิตฟรีสองร้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมเราจะไปกันที่ลาลิก้าสเปนบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างโอซาซูน่าเตะเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาครับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาเนี่ยแข่งไปทั้งหมดนะครับยี่สิบเจ็ดชนะสิบเก้าเสมอสามแพ้ไปห้าครั้งประตูได้เสียเนี่ยได้เจ็ดสิบห้าเสียไปยี่สิบเจ็ดครับมีอยู่หกสิบคะแนนตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งของตารางครับส่วนของทีมเยือนโอซาซูน่าแข่งยี่สิบเจ็ดชนะเจ็ดเสมอสิบสองแพ้ไปแปดส่วนประตูได้เสียนะครับได้สามสิบสามเสียสามสิบเก้ามีอยู่สามสิบสามคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสี่ของตารางครับและห้าเกมทุกรายการของเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งถือว่าฟอร์มดีจัดๆเลยครับบาร์เซโลนาในช่วงนี้เท่ากับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยและเกมนัดล่าสุดนะครับได้บุกไปชนะแอตมาดริดตั้งสี่ประตูต่อสองในเกมลีกส่วนของทีมเยือนห้าเกมทุกรายการของโอซาซูน่าเสมอสามแพ้ไปสองครั้งครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้เปิดบ้านแพ้เกตาเฟ่ไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกต่างกันเลยครับสองคู่นี้เท่ากับว่านะครับโอซาซูน่าห้านัดหลังสุดเนี่ยยังไม่สามารถชนะใครได้เลยส่วน head to head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้ที่เคยเจอกันบาร์เซโลนาชนะไปสี่ครั้งโอซาซูน่าชนะไปหนึ่งครั้งแต่แปลกอยู่นะครับเพราะนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันบาร์เซโลนาได้บุกไปแพ้โอซาซูน่าครับสี่ประตูต่อสองในเกมลีกครับผมและตัวหลักของเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเชสนี่ครับและตัวรับนะครับก็จะมีบาลเด้ ตามด้วยอีริกกาเซียแล้วก็คุนเด้แล้วก็เอ็กตอร์ฟอร์ดครับส่วนมิดฟิลด์นะครับก็จะมีเปดี้ตามด้วยเฟอร์มินโลเปสแล้วก็กาบี้ครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็จะมีดานี่โอโมแล้วก็ลามินยามาลตามด้วยเลวันดอฟสกี้ครับผมที่คาดว่าจะได้ลงร่วมล่าตะข่ายกันในวันนี้ของทีมบาร์เซโลนานะครับมาดูในฝั่งของทีมเยือนกันบ้างโอซาซูน่าผู้รักษาประตูก็จะเป็นเฮเรล่าตัวรับเนี่ยก็จะมีเบโตเนสตามด้วยเฮรันโดแล้วก็คาเตน่าตามด้วยโบโยโมแล้วก็อาเลโซครับและมิดฟิลด์เนี่ยก็จะมีโอลอดตามด้วยมูนอสแล้วก็มอนคาโยล่าตามด้วยหลุยกาเซียครับผมและตัวรุกหน้าเป้าเนี่ยก็จะใช้บูดิเมียครับที่คาดว่าจะลงร่วมล่าตะข่ายกันในเกมวันนี้ของทางฝั่งโอซาซูน่านะครับสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้นะครับเอาจริงๆนัดนี้เป็นเกมนัดตกค้างที่ต้องเลื่อนมาครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งในสมาชิกทีมแพทย์ของทีมบาร์เซโลนาอย่างกาเลสมิมาโลเนี่ยได้เสียชีวิตกระทันหันครับทำให้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของผู้เล่นครับโดยแมตช์นี้บาร์ซ่าเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและถ้าคว้าชัยชนะได้สำเร็จในนัดนี้ก็จะได้ทำแต้มทิ้งห่างอันดับสองอย่างเรอัลมาดริดนะครับออกไปสามคะแนนซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกทีมของอันซี่ฟิกเนี่ยต้องการเป็นอย่างมากครับมองว่าบาร์เซโลนาเกมรุกและแท็กติกการเข้าทำถือว่าชัดเจนและขุมกำลังก็เหนือกว่าในทุกๆด้านและเกมนี้นะครับเชื่อว่าจะเดินเครื่องไล่บทขยี้แนวรับโอซาซูน่าและคว้าชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนและแรงบันดาลใจในนัดนี้เนี่ยทำเพื่อทีมแพทย์แล้วก็แพทย์ในทีมที่จากไปด้วยครับน่าจะใส่เต็มแน่นอนสำหรับนัดนี้บาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่าคู่นี้เปิดมาที่บาร์เซโลนา หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาร์เซโลนาเล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้วแล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้ครับขอคอนเฟิร์มกดต่อที่บาร์เซโลนาได้เลยครับสำหรับคู่นี้เราไปกันต่อคู่ที่สองของวันนี้ครับเราจะไปกันที่ลีกวันอังกฤษเลตันโอเลียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างสตีฟเนสในเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาครับตรงกับเวลาตีสามของบ้านเราตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเลตันนะครับแข่งไปสามสิบเจ็ดชนะสิบเจ็ดเสมอห้าแพ้ไปสิบห้าครั้งประตูได้เสียเนี่ยได้ห้าสิบสามเสียสามสิบแปดมีอยู่ห้าสิบหกคะแนนครับและตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่เก้าของตารางส่วนของทีมเยือนสตีฟเนสแข่งสามสิบเจ็ดชนะสิบสามเสมอสิบแพ้ไปสิบสี่ครั้งประตูได้เสียนะครับได้สามสิบห้าเสียสามสิบแปดมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสามของตารางครับผมและห้าเกมทุกรายการของเลตันเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปหนึ่งแพ้ไปสี่ครั้งครับแดงเถือกเลยเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้บุกไปชนะแบ็คพูลมานะครับสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีกดีที่ยังเก็บชัยชนะมาได้นัดล่าสุดครับส่วนของทีมเยือนสตีฟเนสเนี่ยห้าเกมทุกรายการของเขาชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองครั้งครับและเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้บุกไปเสมอกับเลดดิ้งมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับส่วน head to head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้เลตันโอเลียนเนี่ยชนะไปได้หนึ่งสตีฟเนสชนะไปสามเสมอกันไปหนึ่งครั้งครับผมและนัดล่าสุดที่ได้เจอกันเนี่ยเลตันได้เปิดบ้านและแพ้คาบ้านให้กับสตีฟเนสไปนะครับแพ้ให้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึก อี เอฟ แอล Trophy เป็นบอลถ้วยของลีกวันและตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ของเลตันโอเลียนเจ้าบ้านผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์จคีลี่ส่วนตัวรับก็จะมีแจ็คคูลี่ตามด้วยแจ็คซิมสันแล้วก็เอ็ดมอนด์กรีนแล้วก็แคร์ครับผมและมิดฟิลด์นะครับที่คาดว่าจะใช้เนี่ยก็คืออีธานกาเบสตามด้วยจอร์แดนบาวแล้วก็อาซิมอับดุลไลครับส่วนตัวรุกก็จะมีใจเยซิมี่แล้วก็ดานิเอลอาร์เย แล้วก็ชาลีเคลแมนครับผมที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงร่วมล่าตาข่ายในวันนี้ของเลตันโอเลียนส่วนของทีมเยือนสตีฟเนสผู้รักษาประตูก็จะเป็นเมอร์ฟี่มาโฮนี่ตัวรับเนี่ยก็จะมีแดนบัตเลอร์แล้วก็เพียจีอันนี่ตามด้วยชาลีกูดแล้วก็นิกฟรีแมนครับผมและมิดฟิลด์นะครับก็จะใช้เอลี่คิงตามด้วยหลุยทอมสันแล้วก็แดนเคมครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็จะมีเจมี่ลีตามด้วยจอร์แดนโรเบิร์ตแล้วก็แบนดอนฮันแลนด์ครับที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักลงร่วมล่าตาข่ายในวันนี้ของฝั่งสตีฟเนสนะครับส่วนสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเกมนี้ทีมเยือนสตีฟเนสมีโอกาสที่จะไม่แพ้กลับออกไปครับและลุ้นได้ถึงสามคะแนนเลยด้วยซ้ำเพราะผลงานตลอดสี่เกมในลีกที่ผ่านมานะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็มีส่วนช่วยให้สถานการณ์หนีตายเนี่ยได้คลายความกดดันไปเยอะครับตลอดสี่นัดดังกล่าวพวกเขาสามารถผลิตสกอร์ได้ทุกนัดรวมทั้งสิ้นกว่าสี่ประตูครับซึ่งถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับทีมในระดับนี้ประกอบกับเจ้าบ้านเลตันโอเลียนเนี่ยที่มาพร้อมกับผลงานแพ้ห้าจากหกนัดสุดท้ายในลีกชนะไปแค่หนึ่งและโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆสิบประตูครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสถิติในการพบกันสองครั้งหลังสุดเนี่ยในทุกรายการนะครับก็ยังไม่เคยกำราบคู่แข่งรายนี้ได้เลยเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครั้งเกมนี้เล่นในบ้านเลตันก็จริงแต่ผมว่าสตีฟเนสดูดีกว่าครับเลตันโอเลียนพบกับสตีฟเนสคู่นี้เปิดมาที่เลตัน ศูนย์จุดสองห้า สตีฟเนสเล่นนอกบ้านก็ซ่าได้ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยขอ confirm กดลองที่สตีฟเนสได้เลยครับสำหรับคู่นี้เราไปกันต่อคู่ที่สามของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปกันที่ศึกโคลัมเบียดิวิชั่นหนึ่งอองเซ่กาดาสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างลาเนลอด เอฟ ซี เตะเวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาครับหกโมงเช้าพอดีสำหรับเวลาบ้านเราตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านอองเซ่กาดาสแข่งไปสิบชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าครั้งครับประตูได้เสียเนี่ยได้ไปสิบเสียไปสิบห้ามีอยู่สิบสามคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบของตารางครับผมส่วนของทีมเยือนลาเนลอด เอฟ ซี แข่งไปสิบชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกครั้งและประตูได้เสียนะครับได้ไปสิบเสียไปสิบห้ามีอยู่แปดคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบหกของตารางและห้าเกมทุกรายการของเจ้าบ้านอองเซ่เกาดาสชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามครั้งครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้บุกไปเสมอกับสปอร์ติโบเปเรล่ามานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผมส่วนห้าเกมทุกรายการของทีมเยือนลาเนนอสชนะไปหนึ่งแพ้ไปสี่ครั้งครับแดงเถือกเลยเหมือนกันและเกมนัดล่าสุดนะครับได้บุกไปแพ้ดิปอร์เทสโตลิมาอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกและสองคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนส่วนความพร้อมของวันนี้นะครับตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้ของเจ้าบ้านอองเซ่เกาดาสผู้รักษาประตูก็จะเป็นเจมส์กูริเย่และตัวรับเนี่ยก็จะมีฮวนปาตินโยตามด้วยเจอร์ซันมาลากอนแล้วก็จอเก้กาโดนาแล้วก็คูเอต้าครับและมิดฟิลด์เนี่ยก็จะใช้มาเตโอกาเซียตามด้วยอีวานโลฮาร์ดแล้วก็กาเซียครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็จะมีไมเคิลบาริออตแล้วก็เจฟซี่ซาปาต้าตามด้วยเดโลโมเรโนครับที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านอองเซ่เกาดาสนะครับผมมาดูในฝั่งของทีมเยือนกันบ้างลาเนลอด เอฟ ซี ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเควินอาเมโต ส่วนตัวรับเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยฮวนวัตเกสตามด้วยคาร์ลอสอันกุโลแล้วก็คริสเตียนวาเลนเซียตามด้วยมอนเตสครับและในส่วนของมิดฟิลด์นะครับก็จะมีคาร์ลอสเซียร่าตามด้วยคีโนเนสแล้วก็ดูวานมอสเกล่าครับผมและตัวรุกนะครับก็จะมีไบอันอูลูเอยาตามด้วยเฟดดี้เอสปินาวแล้วก็มิเชลแลนเกลครับผมที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของฝั่งลาเนลอส เอฟ ซี นะครับอองเซ่กาดาสพบกับลาเนลอส เอฟ ซี คู่นี้เปิดมาที่อองเซ่กาดาส ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับอองเซ่กาดาสเล่นในบ้านจัดจ้านอยู่แล้วแล้วจะก้าวข้ามผ่านกำแพงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครับขอคอนเฟิร์มกดต่อที่อองเซ่กาดาสได้เลยครับสำหรับคู่นี้เราไปลุยกันต่อคู่ที่สี่ของวันนี้ครับโคลัมเบียดิวิชั่นหนึ่งอเมริกาเดกาลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างโบยากาซิโคเตะเวลา ศูนย์แปดจุดหนึ่งศูนย์ นาฬิกาครับผมและตารางคะแนนของเจ้าบ้านนะครับอเมริกาเดกาลีแข่งไปเก้าชนะไปห้าเสมอสามแพ้ไปหนึ่งครั้งครับประตูได้เสียเนี่ยได้สิบเจ็ดเสียไปหกมีอยู่สิบแปดคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่ของตารางและของทีมเยือนโบยากาซิโคแข่งไปสิบชนะไปสองเสมอห้าแพ้ไปสามครั้งประตูได้เสียนะครับได้ไปหกเสียไปสิบสองมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสามของตารางครับและห้าเกมทุกรายการของเจ้าบ้านเดกาลีชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับส่วนเกมนัดล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านชนะอาริอันซ่า เอฟ ซี ไปครับสามประตูต่อศูนย์ในเกมลีกและของทีมเยือนโบยากาซิโคห้าเกมทุกรายการของเขาชนะไปหนึ่งเสมอไปสี่ครั้งครับและเกมนัดล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านเสมอกับเดปอร์ติโบปัตโตไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกและ Head to Head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้อเมริกาเดกาลีชนะไปสี่เสมอกันไปหนึ่งครั้งเท่ากับว่าห้านัดหลังสุดโบยากาซิโคเนี่ยยังไม่สามารถชนะเดกาลีได้เลยนะครับและนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับอเมริกาเดกาลีได้บุกไปชนะโบยาก้ามานะครับสองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้นะครับของฝั่งเจ้าบ้านเดกาลีผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอเก้โซโตและตัวรับนะครับก็จะมีมาคอสมีนาตามด้วยมอสเกล่าแล้วก็คาร์ลอสเปตาน่าแล้วก็แคนเดโลครับผมและทางฝั่งของมิดฟิลด์นะครับก็จะมีราฟาเอลคารัสคาวตามด้วยเอเดอร์บาลันตาแล้วก็เซบาสเตียนนาวาโลครับผมและตัวรุกเนี่ยก็จะมีเวอร์กาล่าตามด้วยคริสเตียนบาริออตแล้วก็โรดิโกโอกาโดครับที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านและฝั่งของทีมเยือนโบยากาซิโคผู้รักษาประตูก็จะใช้ไคเซโดส่วนตัวรับเนี่ยก็จะมีโจนาธานเฮเรล่าตามด้วยฮวนอาเจดาและก็อันเดสเอโดตามด้วยโฮเซ่อัมพูเดียครับและมิดฟิลด์นะครับก็จะมีโลซาโนตามด้วยเนเกเต้แล้วก็เดริโอลามิเลสครับและตัวรุกนะครับก็จะมีเอดูอาโดบังเกโลตามด้วยเอสเตฟานโนเอลังโกแล้วก็โมลิน่าครับที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนนะครับอเมริกาเดกาลีพบกับโบยากาซิโคคู่นี้เปิดมาที่อเมริกาเดกาลี หนึ่งจุดห้า โบยากาซิโคเล่นนอกบ้านก็จัดจ้านได้ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยขอคอนเฟิร์มกดลองที่โบยาก้าได้เลยครับสำหรับคู่นี้มาลุยกันต่อคู่ที่ห้าของวันนี้ครับซุปเปอร์ลีกาอาร์เจนตินา ซี เอ อันโดซิวีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างยูเนียนเดอซานตาเฟ่เตะเวลา ศูนย์ หนึ่งจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับคู่นี้ตารางคะแนนของเจ้าบ้านนะครับอันโดซีวีแข่งไปสิบชนะหนึ่งเสมอไปสองแพ้ไปเจ็ดครั้งครับประตูได้เสียเนี่ยได้ไปแปดเสียยี่สิบมีอยู่ห้าคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามสิบของตารางส่วนของทีมเยือนยูเนียนเดอซานตาเฟ่แข่งไปสิบชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกครั้งครับประตูได้เสียนะครับได้ไปหกเสียสิบเอ็ดมีอยู่แปดคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่ยี่สิบสี่ของตารางครับผมและห้าเกมทุกรายการของอันโดซีวีชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครั้งครับและเกมนัดล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านเสมอกับยิมนาเซียแอนติโลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกและห้าเกมทุกรายการของซานตาเฟ่ชนะไปสามแพ้ไปสองครั้งครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้เปิดบ้านแพ้ลาซิ่งขับไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกครับผมและ head to head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้นะครับยูเนียนเดอซานตาเฟ่เนี่ยชนะไปสี่เสมอกันไปหนึ่งครั้งเท่ากับว่าห้านัดหลังสุดอันโดซีวีเนี่ยยังไม่สามารถชนะยูเนียนเดอซานตาเฟ่ได้เลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยอันโดซีวีบุกไปเสมอกับยูเนียนเดอซานตาเฟ่นะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกครับผมมาดูของฝั่งเจ้าบ้านอันโดซีวีผู้รักษาประตูก็จะเป็นคารันซ่าและตัวรับนะครับก็จะมีกอนซาโลมอเตตามด้วยไบเทนบุ๊กแล้วก็จูเลียโนคาโตตามด้วยเกอริโก้ครับผมส่วนมิดฟิลด์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโรเบโตบอชีตามด้วยมาเชโลเอสปอนด้าแล้วก็จุตโตจีอานี่ครับและตัวลุกนะครับก็จะมีลาตาโรชาเวตตามด้วยปาราเวชิโนแล้วก็เอเลียสตอเรสครับผมที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักของฝั่งเจ้าบ้านนะครับมาดูในฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับยูเนียนเดอะซานตาเฟ่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นคาโดโซส่วนตัวรับเนี่ยก็จะมีคอวาแลนตามด้วยนิโคลัสปาร์ตแล้วก็ฟานโกปาโดและมิดฟิลด์นะครับก็จะมีเดลบานโกตามด้วยราฟาเอลโปฟินี่แล้วก็อีเซียเคียวแฮมแล้วก็ตามด้วยฟากาปาเน่แล้วก็เจอโรเมต้าครับผมและตัวลุกก็จะใช้โดมิน่าตามด้วยเอสติการิเบียครับที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักของฝั่งของทีมเยือนที่จะมาเยือนวันนี้ ซี เอ อันโดซีวีพบกับยูเนียนเดอะซานตาเฟ่คู่นี้เปิดมาที่เสมอยูเนียนเดอะซานตาเฟ่เล่นนอกบ้านก็จัดจ้านได้ยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยขอคอนเฟิร์มกดเสมอที่ซานตาเฟ่ได้เลยครับสำหรับคู่นี้ไปกันต่อคู่ที่หกของวันนี้นะครับผมซูเปอร์ลีกาอาร์เจนตินาคู่สุดท้ายแล้วของวันนี้บาราคัสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างเอสตูเดียเตสลาพาต้าครับเตะเวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาครับเราไปดูตารางคะแนนกันนะครับเจ้าบ้านบาเลคัสตอนนี้แข่งไปสิบชนะสามเสมอห้าแพ้ไปสองครั้งครับส่วนประตูได้เสียได้ไปสิบสี่เสียไปสิบสองมีอยู่สิบสี่คะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสองของตารางมาดูในฝั่งของทีมเยือนกันบ้างลาพาต้าแข่งไปสิบชนะห้าเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งครั้งครับประตูได้เสียเนี่ยได้สิบหกเสียไปเก้ามีอยู่สิบเก้าคะแนนตอนนี้อยู่ในอันดับเจ็ดของตารางและห้าเกมทุกรายการของบาราคัสชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดเนี่ยได้บุกไปเสมอกับเบลกาโนมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผมและห้าเกมทุกรายการของทีมเยือนนะครับลาพาต้าชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับและเกมนัดล่าสุดได้เปิดบ้านเสมอกับนีเวลโอบอยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับผมส่วน head to head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้เอสตูเดียเตสลาพาต้าชนะไปสี่เสมอกันไปหนึ่งครั้งเท่ากับว่าห้านัดหลังสุดนะครับบาราคัสยังไม่สามารถชนะลาพาต้าได้เลยและส่วนนัดล่าสุดที่ได้เจอกันเนี่ยบาราคัสได้เปิดบ้านเสมอกับลาพาต้าไว้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกครับมาดูในฝั่งเจ้าบ้านตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้ของฝั่งบาราคัสผู้รักษาประตูก็จะใช้เลเดสมา และตัวรับนะครับก็จะมีโยนาธานลักตามด้วยเควินแจปเพิร์ดแล้วก็เฟอร์นันโดโทบิโอครับและมิดฟิลด์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโรดิโกอินซัวตามด้วยอีวานทาเปียแล้วก็มิวล็อกตามด้วยราฟาเอลบาริออตครับและตัวลุกนะครับก็น่าจะใช้โจนาธานแคนเดียตามด้วยฮานูเอลบาริออตแล้วก็กอนซาโลมอราเลสครับที่คาดว่าจะเป็นตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านในวันนี้มาดูในฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นมาเทียสแมนซิล่าและตัวรับนะครับก็จะมีเบเนเดตตี้ตามด้วยฟูเนสมูลี่แล้วก็เซบาสเตียนโบเซลลี่ครับแล้วก็ตามด้วยเอริกเมซ่าและมิดฟิลด์นะครับก็จะประกอบไปด้วยกาเบรียลเนเวสตามด้วยอัตคาซิบาแล้วก็โทบิโอบูโกสครับและตัวลุกเนี่ยก็จะมีอเล็กซิสคานโตสตามด้วยปาลาซิออตแล้วก็อาราริโอครับผมที่คาดว่าจะเป็นตัวหลักของฝั่งทีมเยือนในวันนี้นะครับบาเลคัสพบกับเอสตูเดียเตสลาพาต้าคู่นี้เปิดมาที่ลาพาต้า ศูนย์จุดห้า บาลาคัสเล่นในบ้านมันซ่าอยู่แล้วยังไงไม่แพ้เต็มที่เสมอเผลอๆชนะให้ด้วยขอ confirm กดลองที่บาลาคัสได้เลยครับสำหรับคู่นี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทั้งหมด หก คู่สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะมาสรุปแนวทางให้ทุกท่านได้ตัดสินใจกันอีกทีคู่แรกบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูน่ากดต่อที่บาร์เซโลนา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่สองเลตันโอเลียนพบกับสตีฟเนสกดลองที่สตีฟเนส ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่สามอองเซ่เกาดาสพบกับลาเนลอส เอฟ ซี กดต่อที่อองเซ่เกาดาส ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่สี่อเมริกาเดกาลีพบกับโบยากาซิโคกดลองที่โบยากาซิโค หนึ่งจุดห้า ครับส่วนคู่ที่ห้า ซี เอ อันโดซิวีพบกับยูเนียนเดอซานตาเฟ่กดเสมอที่ซานตาเฟ่ครับและคู่ที่หกบาราคัสพบกับเอสตูเดียเตสลาพาต้ากดลองที่บาราคัส ศูนย์จุดห้า ครับเล่นให้มีสติอย่างมีสไตล์ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองจนเกินไปนะครับถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว แอท ที ซี หนึ่งหกแปด ไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดบอลสเต็ป by มิสเตอร์ดึงสติกันด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับบทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้นชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวนผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไรยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบ happy มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ